เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะ โลกาธาตูหิ เทวะตา เยภุยเยนะ สันนิปติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จะตุนนัง สุทธาวาสกายิ กานัง เทวานัง เอตทะ โหสิ อะยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะ โลกะธาตูหิ เทวตา เยภุยเยนะ สันนิปติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุปะสังกะเมยยามะ อุปะสังกะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกะคาถา ภะ ภาเสยยามาติ อะถะโข ตาเทวะตาเสย ยะ ถาปินามะ ภะละวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปะสะเรยะปะสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตะระหิตาภะคะวะโตปุระโตปา ตุระหังสุ อะถะโขตาเทวตาภะคะวันตัง อะภิวาเทวตา เอกะมันตัง อัฏฐังสุ เอกะมันตัง ฐิตาโข เอกาเทวตาภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ มหาสมโยปะวะนัสมิง เทวกายาสมาคะตา อาคะตัมหะ อิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะ อะปะราชิตะสังคันติ อะถะโข อะปะราเทวตาภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ ตัตระภิกขโว สมาทะ หังสุจิตตัง อัตตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิ คะเนตา อินทิยานิ รักขันติปัณฑิตาติ อะถะโข อะปะราเทวตาภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ เชตวา ขีลัง เชตวา ปะลีฆัง อินทะขีลัง โอ หะจะมะเมชา เต จะรันติ สุทธาวิมะลา จักขุมะตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะถะโข อะปะรา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ เยเกจิ พุทธัง สะระณัง คะตาเสนะ เต คะมิสสันติ อะปายะภูมิง ปะหายะ มา นุสัง เทหัง เทวะกายัง ปะริปูเรสสันตีติ อะถะโข อะปะ ภะคะวา ภิกขู อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทัสสะสุ โลกะธาตุสุ เทวะตา สันนิปติตา โหนติ ตะถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิ เต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปติตา อะเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ เยปิ เต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อะนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นานานามามิ กิตตยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามามิ เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามามิ นามานิ ตัง สุณาถะ สาธุกัง มะนะสิ กะโรถะ ภา พิสสามีติ เอวัม ภันเตติ โช ติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจะโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สีโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมา ตะสัตตะทัสสิตา เย สิตา คิริคัพภะรัง ปะหิตัตตา สะมาหิตา ปุถุสีหาวะลัลลีนาโล มะหังสา ภิสัมพุท โน โอทาตะมะนะสาสุทธา วิปัสสันนะมะนาวิลา ภิยะโย ปัญจะสะเต ยัตวา วะเน กาปิละ วัฏฐะเว ตะโต อามันตะยิสัตถา สาวะเก สาสเนระเต เทวะกายา อะภิกันตาเต วิชานาถะ ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะมะ กะรุง สุตวา พุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อมนุสสานะทัสสะนัง อเปเก สะตะมัทธะขุง สะหัสสัง อะถะ สัตตะริง สะตัง เอเก สะหัสสานัง อะมะนุสสานะมะนะมัทธะสุง อเปเกนันตะ มัทธะขุง ทิสาสัพพาภุธาอะหุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสเน ระเต เทวะกายา อภิกันตา เต วิชานาถะ ภิกขโว เย โวหัง กิตตะยิสสามิ กิราหิ อะนุปุพพะโส สัตตะสะหัสสา วะ ยักขา ภุมมากาปิละวัฏฐะวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง ชะสะหัสสา เหมะวะตา ยักขานานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิ โส ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง สาตาคิราติสะหัสสา ยักขานานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง อิเจเต โสฬสะสะหัสสา ยักขานานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง เวสามิตตาปัญจสตา ยักขานานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง กุมภิโรราชคะนิหิโก เวปุลลัสสะ นิเวสะนัง ภิยโยนัง สตะสะหัสสัง ยักขานัง ปะ ยิปุรุปาสติ กุมภิโรราชคะหิโกโสปาคะสะมิติง วะนัง ปุริมัญจะทิสังราชา ทะตะรัตโถ ทะสา สติ คันธัพพานัง อาธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทะมนา ภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง ทักขิณัญจะทิสังราชาวิรุฬโห ตัปปะหา ตัปปะสาสติ กุมภัณฑานัง อาธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะ หะโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะทิสังราชาวิรูปักโข ปัสสาสติ นาคานัง อาธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทะนามามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยักขานัง อาธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทนามามหัพพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ทะตะรัตโถ ทักขิเนนะวิรุฬหะโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโร อุตตรังทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา สมันตา จะตุโรทิสา ทัทธัลละนามาอัฏฐังสุ วะเน กาปิละวัฏฐะเว เตสัง วะมายาวิโนทาสา อาคู วัญจะนิกาสถา มายา กุเตนทุ เวเตนทุ วิภูจะวิภูโตสหะ จันทะโน กามะเสยโถจะ กินนุมันทุทินิคันทุจะ ปะนาโท โอปะมัญโญจะ เทวสุโตจะ มา ตะลิจิตตะเสโนจะ คันธัพโพ นะโรราชาชะโนสะโพ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมภะรูสุริยวัชชสา เอเตจัญเยจะราชาโน คันธัพพาสหราชุภิ โมทะนะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง อะถาคูนาภะสานาคาเวสาลา สหตัชชกา กัน กัมพะลัสสะตะลา อาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนา ทะตะรัฏฐาจะ อาคูนาคายะสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโคโสปาคะสมิติง วะนัง เย นาคะราเช สหสาหะรันติ ทิพาทิชาปักขิสุวิสุทธจักขู เวหายะสาเต วะนะมัชฌะปัตตา จิตตาสุปันนาอิติเตสะนามัง อะภะยันตทานาคะราชานะมาสิ สุปันนะโนเขมะวะเขมะ มะกาสิพุทโธ สัณหาหิวาจาหิอุปะหะยันตา นาคาสุปันนาสรณะมะกังสุ พุทธัง ชิวาวชิระหัตเถนะสะมุทัง อสุราสิตา ภาละภาตะโรวาสะวะเสเตอินทิมันโตยะสัสสิโน กาละกัญชามะหาภิสมา อสุรา ธานะเมเวขสา เจเวปะจิตติ สุจิตติจะมหาราโทนะมุจีสหะ สตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันในหิตวาภะลิงเสนังราคูภัททมุ ปาคะมุงสมโยธานิ ภัททันเตภิกขูนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคะมุงวรุณาวรุณาเทวา โสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายะสสิโน ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอะสมาจะ ทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรักขิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุริยมาคูปุรักขิตา นักขตานิปุรักขิตวา อาคูมันทวลาหกาวสูนังวาสโวเสยโถสโกปาคะปุรินทะโททัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง อาถาคูสหภูเทวา ชะละมัคคิสิขาริวะอริ t กาจะโรชาจะ อุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะ อเนชกา สุเลยะรุจิราอาคู อาคูสะวะเนสิโน ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนัง สมิติงวะนัง สมานา มหาสมานา มาสุสา มาสุมานุสุตตมา ขิทธาปะทูสิกาอาคู อาคูมะโนปะทูสิกา อะถาคูหะระโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายะสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนัง สุกากรุมหาอรุณา อาคูเวคะนะสาสหะ โอทาตะไคหา ปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหาระคะชา มิสกา จะ ยะสัสสิโน ธะนะยัง อาถา ปะชุมโน โย ทิสา อะภิวัสสะติ ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง เขมิยา ตุสิตายามา กัตถะกาจะ ยะสัสสิโน สัมพิตะกา ลามะเสฏฐา โชตินามา จะ อาสะวา นิมมานะระติโน อาคูจะ อะถาคู ปะระนิมมิตา ทะเสเต ทัสสะทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สัทเถเต เทวะนิกายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน นามันวะเยนะ อาคัจฉุง เย จัญเย สะทิสา สะหะ ปะวุฑฒะชาติมักขิลัง โอฆะติณณะมะนาสะวัง ทักเขโมคะตะรัง นาคัง จันทังวะ อะสิตาติสังติตัง สุพรหมา ปะระมัตโต จะ ปุตตา อิทธิมะโต สะหะ สันนังกุมาโร ทิโส จะ โสปาคะ สมิติง วะนัง สหัสสะพรหมโลกานัง มะพรัมมาภิติฏฐติ อุปปันโน ชุติมันโต พิสมากายโย ยะสัสสิโส ทะเสเต ทะเสถะ อิสรา อาคู ปัจเจกะสะ ปัจเจกะวะสะวัตติโน เตสัญจะมัชฌะโต อาคา หาริโต ปะริวาริโต เตจะสัพเพ อภิกันเต สินเท เทเว สะพรัหมะเก มาระเสนา อภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะ คัณหะถะ พันธะถะราเคนะ พันธะมัตถุโว สะมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุญจิตถะ โกจินัง อิติตัตถะ มหาเสโน กัณณเสนัง อะเปยะสะยิ ปาณินา ตะละมา หัจจะสะ ลัง กัตวานะเถระ เพระวัง ยะถาวะปาวุสสะโกเมโฆ ธะนะยันโต อะสะวิชชุโก ทัสสาโส ปัจจุทาวติ สังกุฏโธ อะสะยังวะเส <coughs> ตัญจะ สัพเพ อภิญญายะ วะวักขิตวานะ จักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต มาระเสนา อภิกันตา เต วิชานาถะ ภิกขะโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง วีตะราเคหิ ปะกามุง เนสังโลมัมปิ อิญชะยุง สัพเพ ชิติ วิชิตะสังฆามา ภะยาตีตายะสัสสิโน โมทันติ สะหะ ภูเตหิ สาวะกาเต ชะเนสุตาติ